สวัสดีครับ วันนี้จะพาไปอัปเดตนะครับ บางส่วนนะครับ เดี๋ยวพาไปดูกันเลยครับ ครับแม่นี้นะครับ แม่นี้เป็นลูกสาวทองดำนะครับ สาวทองดำ ครับฟักแล้วนะครับทยอยฟักออกมานะครับ นี่ครับทยอยฟักออกมาแล้วนะครับ แม่นี้เป็นทองดำแดงหล่อนะครับ ผสมเจ้ายิบมันนะครับ โอเค แม่นี้เป็นแม่เทาประทัดแตกนะครับ จองยกคอกนะครับ อย่าก้าวหน้ามัดแตงนะครับ ยังไม่ฟักนะครับ ยังไม่ฟักเป็นตัว แม่นี้นะครับ แม่ ยิบมันแดงหล่อนะครับ ยิบมันแดงหล่อมหานครนะครับ ชุดนี้นะครับ ชุดนี้ผสมเหยื่อเพิ่มทรัพย์นะครับ เข้าฟักแล้วนะครับ เข้าฟักแล้ว น่าจะไข่10กว่าใบนะครับ ครับผม ครับแม่เหยื่อก้าวหน้าใบน้อย VP นะครับ ได้7ตัวนะครับ ได้7ตัว ครับผม แม่ ตะวันฉายดำเทพลีลานะครับ อัปเดตนะครับ ได้7ตัวเหมือนกันนะครับ ชุดนี้เป็นชุดฝากเลี้ยงนะครับ ยิบมันนะครับ เจ้ายิบมันนะครับ สมบูรณ์แข็งแรงดีนะครับ เข้าผสม แม่นี้นะครับ ลูกสาวแดงหล่อนะครับ เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ แม่นี้เป็นมูสดำนะครับ ย้อนสายนะครับ นี่ลูกสาวแดงหล่อนะครับ ยังไม่ไข่นะครับ นี่แม่เยียนะครับ เข้าฟักแล้วนะครับ ครับอันนี้เยียเพิ่มทรัพย์นะครับเยียเพิ่มทรัพย์ความสมบูรณ์นะครับ ครับสวยสมบูรณ์แข็งแรงดีครับ แม่นี้แม่ไทเกอร์นะครับ แม่นี้เข้าฟักนะครับ แม่เรือเหล็กนะครับ เรือเหล็ก แม่นี้เรือเหล็กเข้าฟักแล้วนะครับ ไข่9ใบหรือ10ใบเนี่ยนะครับ จำไม่ผิด อันนี้แม่มูสดำนะครับ แยกลูกได้ 2-3 วันนะครับ จะเข้า ผสมอีกนะครับ แม่นี้แม่ฝากผสมนะครับ ไข่น่าจะ10ใบแล้วนะครับ แม่นี้แม่เรือรบนะครับ เรือรบก็เข้าฟักนะครับ แม่นี้แม่มหาอำนาจนะครับ เข้าฟักแล้วนะครับ นี่บิ๊กบอสนะครับ เข้าผสมแสนชัยนะครับ นี่แม่แสนกลนะครับ แสนกลก็ไข่แล้ว ไข่มา1ใบนะครับ ไข่เมื่อวานเริ่มไข่เมื่อวานนะครับ แสนกลแดงหล่อมหานครนะครับ ครับผม ครับชุดนี้เป็นมูสดำนะครับบวกยิบมันนะครับ ติดจองหมดแล้วนะครับ ครับชุดนี้เป็นแม่เพชรไพลินนะครับลูกแม่เพชรไพลินนะครับ ครับบวกยิบมันนะครับติดจองหมดเลยนะครับ ชุดนี้ชุดที่อัปเดตเมื่อวานนะครับลูกแม่เรือรบนะครับ นี่ลูกแม่ แดงหล่อทองดำนะครับ ไอตัวขาไม่ดีเอามาเลี้ยงน้องนะครับมาอยู่กับน้องนะครับ ครับผมแม่เสือส้มนะครับเดี๋ยวจะแยกลูกนะครับแล้วก็เข้าผสมใหม่นะครับ ครับชุดนี้ลูกแม่ไทเกอร์นะครับ ลูกแม่ไทเกอร์ผสมยิบมันนะครับ ชุดพี่เก่งนะครับ ครับชุดนี้นะครับเป็นลูกแม่ก้าวมังกรนะครับ ผสมยิบมันนะครับได้6ตัวนะครับ เพิ่งแยกลูกวันนี้นะครับแยกแม่วันนี้นะครับเดี๋ยวเข้าผสมใหม่นะครับ โอเค ครับชุดนี้เป็นลูกแม่แสนชัยนะครับ แสนชัยหลอกลวงปิ่นจูเนียร์9ล้านนะครับเข้าผสมยิบมันนะครับชุดนี้ครับ แก้ไขนะครับไม่ใช่ลูกยิบมันนะครับชุดนี้เป็นลูกเยียเพิ่มทรัพย์นะครับ ลูกเยียเพิ่มทรัพย์เพิ่งเอาออกจากท่อนะครับ เอามาปรับ สภาพอากาศข้างนอกนะครับ เป็นเหยื่อเพิ่มทรัพย์นะครับถือว่าเป็นชั้นหลานเหยื่อบุรีรัมย์นะครับชุดนี้ครับ ครับผม ครับยังไงก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ